หนึ่งเทคนิคที่ทำให้เราดึงดูดแบบง่ายๆสบายๆนั่นก็คืออะไรทุกคนรู้ไหมนั่นก็คือความรู้สึกคึกคักทุกคนอ่านะคะความรู้สึกคึกคักเป็นอย่างไรโค้ชอุ๊ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตบอสครูพี่ตุ้มนะคะแบ่งปันไว้ว่าความรู้สึกคึกคักคือความรู้สึกที่นะคะ ระริกระรีค่ะบ้าแบบมีความสุขแบบไร้ขีดจำกัดนะทุกคนนะเพิ่งเรียนรู้มาหมาดๆเลยทุกคนก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปันทุกๆคนนะเราต้องมีความรู้สึกคึกคักตั้งแต่เช้าทุกคนนะเอออ้าวโค้ชอุ๊ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตขาถ้าไม่มีความรู้สึกคึกคักให้ทำอย่างไรทุกคนต้องฝึกสิคะเออนะคะทุกอย่างต้องฝึกฝนทุกคนถ้าเราไม่ฝึกนะคะเราก็จะตื่นมาด้วยอารมณ์ที่นะคะเฉยๆเหนื่อยๆไม่อยากจะทำอะไรอ่ะทุกคนนะเราต้องฝึกนะคะทำอย่างไรค่ะอาจจะลุกออกมาเต้นก็ได้เฮ้ยมากรีดมาวีดมาไว้มาทำอะไรก็ได้ทุกคนให้เรามีอารมณ์ที่คึกคักอ่ะนี่แหละค่ะถ้าเรามีอารมณ์นี้ตั้งแต่เช้านะทุกคนเราจะสามารถดึงดูดอะไรได้ง่ายๆแบบสบายๆมากค่ะนะฝึกทำไปพร้อมๆกันกับโค้ชอุ๊ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตค่ะด้วยรักจากใจ